มาอีกเวทีหนึ่งปายก็มาซาวแล้วนะทุกคนมากับสายฝน เอ็นดูนางติดฝนฝนหยุดก่อนนางถึงมา คือน้องมาถึงพร้อมกันแหละกับนักดนตรีก็รออยู่บนรถนานอยู่ เพราะว่าอาจารย์นักดนตรีเขายังไม่ได้ขึ้นไปเซตดนตรีเซตอะไรแบบเนี้ยน้องก็ต้องนอนรออยู่ในรถ ให้กำลังใจน้องกันคืนนี้ คนไปเยอะเหมือนกันนะ ทั้งเวทีของน้องนุกน้องปายแหละ วันนี้คอนคู่แต่คนละเวทีนะทุกคนพรุ่งนี้เป็นคอนคู่จริงๆ ที่เวทีเดียวกัน ไปให้กำลังใจน้องกันทั้งสองคนแหละวันนี้เอาวันนี้ก่อนเนาะ เอาวันนี้ก่อน ก่อนที่จะถึงพรุ่งนี้ วันนี้อ่ะคือแบบวิ่งรอบค่ะด้วยชิปคู่อย่างเราทำไงได้เนาะรักน้องทั้งสองคนเอ็นดูน้องแหละ ก็ไปให้กำลังใจน้องได้ใครอยู่ใกล้เนาะ เราก็ทีมหน้าจอค่ะ ดูอย่างนี้แหละ นางน่ารักนางสวยมากออร่ามากทุกคน
อันนี้คืออะไรอ่ะ ของเล่นอะไรเนี่ย สวัสดีครับ โตเป็นหนุ่มแล้ว เออเราก็รอเหมือนกัน เราก็นอนหลับอยู่ในรถเนี่ย สวัสดีไม่ได้กดถ่ายอ่ะ สวัสดีสวัสดี เอ้าเจอกันแล้วเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้เมื่อวานว่าจะไปไม่เห็นมาเลย บอก หน้าอะไรรอ ตั้งเครื่องเลย หลับไปตื่นหนึ่ง
ว่าแล้ว
ว่าอะไร
เช็คเช็คเช็ค
เจอกันอีกแล้วเนี่ย เจอกันอีกแล้วเหรอเนี่ย สวัสดีครับ
ยังไม่ได้นอน
ทำไมไม่นอนอ่ะ เมื่อกี้เขานอนหลับไปหนึ่งตื่น
รอเรามาถึงก็ตี 4แล้วอ่ะ นะ
ครับ เห็นแถวเขาปะเนี่ย เห็นแถวเขาปะเนี่ย
โอ๊ย
บ๊ายบายครับสวัสดีลูก
คิดถึงจัง
ไม่เจอกันนานเลย
พี่ปายคิดถึงจัง
มาก็ต้องกินน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ
ตายเราคนไปแล้ว
อะไรเนี่ย
Check 1 2 3 เฮ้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  เฮ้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 โอเค
เริ่มเล่นคอนเสิร์ตเลยดีกว่า ไม่มีจอให้ดูด้วยเหรอ ดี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  สวัสดีครับกับสวัสดีหน้างานด้วยอยู่ในช่วง sound check ของเราวง On The Last ครับ โอ้โห พระเจ้าหนึ่งหน้าสุดเลย ฝนมันตกใช่ไหมถ้าฝนตกหนักทุกคนก็ร่วมเปียกไปด้วยกันใช่ไหมครับวันนี้ อย่า เทลงมา แปลว่าฟ้านั้นอวยพร บูชาอะไรไปเมื่อกี้ครับ บูชาไหม
พวงมาลัยอยู่ข้างหลัง ซาวเราไหว้ไมค์ก่อนวันนี้
โอ๊ย อามิตะพุ ครับสวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมอยู่กับพวกเราวงเปิดในวันนี้ครับสวัสดีคุณแม่ด้วยเมื่อวานไม่เจอกันเลยนะจ๊ะ เพราะฉันมันเก่าจะสู้อะไรเขาที่ยังใหม่ ลองดูลองดู เพราะฉันมันเก่าจะ เพราะฉันมันเก่าจะสู้อะไรเขาที่ยังใหม่
เพราะฉันมันเก่า
เพราะฉันมันเก่าอะไรจ๊ะ ทำการบ้านเหรอลูก เก่งมาก มา สวัสดีทุกท่านครับผมอยู่กับพวกเราวง On The Last ในช่วง Sound Check สวัสดีทาง live stream สวัสดีหน้าเวทีทุกคนชนแก้วครับ เมื่อกี้หลับไปหนึ่งตื่นเพิ่งตื่นแฮ่แฮ่ เพราะฉันมันเก่าจะสู้อะไรเขาที่ยังใหม่แค่เขาเอาใจเธอก็ไปแล้วเหมือนว่าเธอกำลังเหตุแต่รู้ไว้เหตุว่าจะเศร้าเวลาที่เขาเทไปไม่ลา รั้งไว้ไม่อยู่เขารู้ว่าคงไม่มีทางเพราะรักมันจางไปตั้งนานแล้วขอให้เธอได้โชคดีจากนี้ให้เธอจะเหมือนกันเจ็บมาเมื่อไรห่างปากจะไม่แล รู้ว่าฉันยังมีแต่เราแต่กลับมีเขามาได้อย่างไรเจ็บไปคบกันตอนไหนตกอกตกใจถึงกูไม่ฉันตอนนั้นคือดีกว่านี้ในวันที่เรามีกันและกันแต่ที่เธอต้องไปจากฉันก็คงมัน เจ็บดีจังเธอมีคนใหม่เธอเดินทางไปไม่หันมาแล้วเธอลืมเราที่คอย take care เธอฝากรอยแผลแล้วไปกับมันเธอคงลืมแล้ววันเก่าๆไม่มีแล้วเราคงมีแต่มันต่อจากนี้ให้เธอเหมือนกันให้เจ็บเธอฉัน เจ็บดีจังเธอมีคนใหม่เธอเดินจาก ไปไม่หันมาแลเธอลูกเราที่คอย take care เธอฝากรอยแผลแล้วไปกับมันเธอคงลืมแล้วมันเก่าๆไม่มีแล้วเราคงมีแต่มันพอเธอมีเธอเหมือนกันไม่เธอฉันให้มันทิ้งเธอ เอาใจสายเขียวกันหน่อยครับอะไรแม่ ไม่รู้จักเหรอเพลงมัน เอาก็จริงกัน ไม่มีอะไรครับ <laughs> ทิ้งกันจ้อๆจังเลยนะ เอาเพลงนี้ไม่ทันกันเหรอครับรู้จักปะ ตายแล้วสวยละ สวยละเรา โอเคไหม เพลงมันนะฝาก search ด้วย มอคค่าการ์เด้น
ใช่ใช่มอคค่าการ์เด้น
มอคค่าการ์เด้น ไม่รู้จักเฉยเลย มันตามไปเนาะ
<laughs> หมายความว่ายังไง
มันก็แบบ แม่ทันปะแม่เล็กน้อยทันปะ ทัน หนูทันไหม มันร้องว่าไงลูก ฟังแต่ท่อนฮุก รู้สึกเซอร์ไพรส์มากที่สุดในวันนี้ เพลงมันของมอคค่าการเดียนการ์เด้น ใช่ไหม การ์เด้น ลองไป search ดูก็ได้ครับ
ชื่อเพลงมัน
ชื่อเพลงว่ามัน
ใช่ใช่
ไม่ได้บอกว่าเพลงมัน ชื่อเพลงเนี่ยเขาบอกว่ามันอะไร เอาเพลงช้าๆที่เราซาวเมื่อวานสิ ไหนว่าจะไม่หลอกกัน ยัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง Rock people Rock people จะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สวยงาม จะบอกว่าวันนี้เป็นวันของเรา จะบอกว่าวันนี้ไม่เคยมีเงา